สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวทักทายเสาร์วันอาทิตย์อุ้ยบ่เสาร์แล้วนะคะ สายแล้วใกล้เที่ยงแล้วนะคะเสาร์วันอาทิตย์ที่หก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่ที่ท่ามกลางที่สวน แล้วก็คลองน้ำของคุณครูแมวเหมียวเด้อเมื่อวานนี่หาเห็ด อ่าเก็บเห็ดอยู่เฮือนได้ประมาณหากระตานี่แหละค่ะเนาะค่ะพอมันออกอยู่รอบบ้านก็เลยโอ้ยฝนกระตกมีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะหนึ่งไว้หวดปักใจแหละทั้งแกงแล้วก็ที่เหลือก็เลยไปหนึ่งนะคะเก็บไว้ซะก่อนมันมันมันหลายมวนในการเก็บแต่ว่าการกินเนี่ยบ่บ่ปานใดแล้วนะคะมวนในการเก็บแล้วมื้อเช้านี่ก็มาซ้ำนี่ได้อีกประมาณหนึ่งหม้อแกง หลายหลายมาเลาะเบิ่งในสวนว่ามันสิออกได้ยังเพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็ออกหลายหลายหลายค่ะ หลายดีดีใจว่าได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตวิถีธรรมชาติอยู่ใกล้บ้านอยู่ในเฮือนเจ้าของอยู่ในสวนอยู่ในหยังก็เลยเลาะเบิ่งนะคะว่าสิมีอีหยังแหน่ได้บ่สิเพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ในนี่อ่ามันเคยมันเคยเป็นหยังก่อเคย เคยมีเห็ดออกหลายหลายกำลังว่าสิพาพ่อพ่อแม่แม่เลาะเบิ่งแล้วก็เว้าเรื่องราวหมอลำไปนำกันนะคะว่าเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวชมบรรยากาศเดี๋ยวคุณครูก็สิเว้าไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ชมธรรมชาติไปนำเนาะซองเบิ่งหน่อไม้ดูหาหน่อไม้ได้เห็ดก็มีได้ซองเบิ่งได้บ่ได้บ่นะคะเห็นบ่ไผสิตาดีแน่เบิ่งนำกันกับคุณครูนะคะปีกายนี่ออกแถวนี่ในกอไผ่นี่หลายหลายนะคะมาหาหน่อไม้ก็ได้เห็ดอ่าปีนี้ผัดหน่อไม้ผัดหลายเนาะนี่นี่เห็นและบ่เห็นและบ่ก็เจาะแกะแจะอยู่เดี๋ยวจังเอา นะคะ โอ้ยครูจำได้ว่าสมัยกี้คุณครูไปบ้านน้องมานะ อ่าทางคุณยาเพิ่นแกงหน่อไม้กิมซุ่งให้ให้กินแซ่บแซ่บแซ่บสูตรของเพิ่นก็คือจะมี ปลาเค็มใส่ แล้วก็ใส่อ่าหมึกนะคะหมึกแห้งใส่น้ำต้นกิมซุ่งคู่กันเลยเอามาปลูกคือกันนี่นี่เห็นบอกต้นนี้กำลังขึ้นอยู่นี่กำลังขึ้น นะคะก็รอลุ้นว่า สิได้ออกบ่ได้ออกจากหนอเลยนะคะบ่ได้ออกจากหนอ ซองเบิ่งก่อนว่าสิเป็นแบบใดว่าสิได้เฮ็ดบ่ นะคะก็เลยฮู้จักหน่อไม้กิมซุ่งที่แรกว่าเป็นเข้าใจว่าเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านที่ครูกำลังซองเบิ่งคือหน่อไม้ไผ่บ้านเห็นบ่นะโอ้ยกำลังขึ้นหลายนั่นนั่นนั่นอีกหนอนึงนะคะวิถีชีวิตของหมอลำหลังจากปิดวงแล้วก็สิ บางคนก็ไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้ ไปโอ้รับจงรับจ้างดำหน้าคือกันนี่แหละเนาะคุณครูกับวันหยุดพักผ่อนก็มาตามเบิ่งในสวนในไร่ในนาว่าเป็นแบบใด มีเห็นบ่เห็ดนะ เออเห็ดออกบ่ตะกี้น่ะเก็บอยู่ในแถวนั้นนะคะมือไปเห็นแต่เห็ดพี่เบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งข้างคลองก่อนว่า มันสิเป็นแบบใดเนาะมื้อนี้ โอ้ยแต่บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมายุ่งก็สิบ่หามคู่ซะบ่เดี๋ยวนี้บาดนี้เมื่อวานนี่ก็มาตัดหน่อไม้ไปแล้วล่ะมันขึ้นลำมาบ่มันขึ้นหลาย นะ คลองน้ำมาเป็นแบบใดสิได้อยู่บ่เฮ็ดนะนี่เด้นี่เด้ นี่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  เนาะ บรรยากาศธรรมชาติบ่กล้าลงไปอย่ามันเลิกค่ะเพราะว่า มันก็บ่ได้เลิกแห้งดอก อืมเสียงนกอันนี้เสียงธรรมชาติจริงๆนะเสียงนกจ๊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 กมาค่ะโค้งอุ้ยงามเถอะเลยคุณครูเคยย่างไปไม่สิทะลุบ้านเหล่าปอแดงสะพานคุณนะอันนี้ก็เป็นคลองน้ำมาจากทางผู้พานคือกันนะคะเห็น <laughs> ศิลปินเนาะน้องมานะเพิ่น ปลูกเฮือนแปลงซ่านก็โอ้ยดีใจน้ำเพิ่นเนาะแข่งฝนคือกันนะคะแข่งฝนคือกันแล้วก็หลายๆคนลงจากวงไปขึ้นคณะนั่นคณะนี้มันก็เป็นธรรมชาติ ของ แต่ละคนเนาะค่ะเหมือนคุณครูก็ยังย้ายโรงเรียนเลย <laughs> คุณครูก็ยังย้ายโรงเรียนย้ายเพื่ออะไรย้ายเพื่อความเหมาะสม <coughs> ย้ายเพื่อหาประสบการณ์ใหม่อุ้ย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  โอ้ยสงสัยสิได้มาเอาเห็ดหน่อไม้ส้มละมันหลายแห้งมันหลายแห้งกำลังหนองามพอดี โอ้ยเนี่ยสามสี่ห้าเลยนะเห็นบ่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 ค่ะเห็นบ่ไอ้ขยายเบิ่งเห็นบ่กุจุกิจิอยู่นะคะ เอาไปฝากเพื่อนผู้นี้เห็ดหน่อไม้ส้มน้ำไปแกงว่านแกงแล้วมันนี่บ่แกงอีกหรอกนะคะนี่บ่ลำธาร นั่นล่ะ <coughs> ทุกคนก็ใหญ่ด้วยความเหมาะสมมื้อนี้ฮักแท้เพิ่นสิไปแสดงอยู่ทางขอนแก่นแม่นบ่คะจักสิเบิ่งอยู่ในช่องทางใดก็ถ้าเบิ่งอยู่นะว่าสิเห็นอยู่ตรงใด นะคะเพราะทุกคนก็คือเป็นการเรียนรู้เนาะช่วงปิดวง อ่าต้องเรียนรู้พัฒนาเจ้าของบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่นะคะ ไปสิไปแบบใดเฮาก็แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นเพราะว่าเฮาเป็น เอฟ ซี ศิลปินที่เฮาชอบเพิ่นใหญ่ไปทางใดเฮาก็ตามไป อ่าพอคนใหม่มาอาจจะน่ารักเฮาก็ฮักแพงเพิ่นต่อไปเนาะมันก็เป็นวัฏจักร โอ้ยติดติดติดน้ำติดน้ำ ติดน้ำติดน้ำอันนี้จริงๆก็เป็นคลองน้ำเหมือนกันเนี่ยปีกายจ้างก็เจ้าขุดเห็นบ่คะจังว่าจะว่าลึกลงไปน้ำมันบ่หลายมันบ่ทันล้นมามันก็สิบ่เป็นนะ ส่วงมึงหน่อใหม่ก่อน ว่าสิมาเอาให้ยายอยู่โอ้ยตายตาย ยุงถ้ายากันยุงมากค่ะบ่ได้เอาเสื้อกันยาวมา บ่ทันไปหรอกตะพุ่นมันหกนะหน่อใหม่ก็หลายๆอันนี้มันก็ผุพังลงมา นี่นั่นน่ะสิมีอันนี้มันมีแต่เห็ดผีเบื่อนี่แหม แต่ว่าแต่เก่านี่เห็ดปวกแถวนี้ก็หลาย อ่าต่อไปต่อไปนี่แต่เก่าอย่างสินี่ขุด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 เลย <laughs> ขุดจนดิน จนเศร้าเต็มที่ตรงนี้นะ หาเห็ดบังดู ว่านก็มาสับหน่อไม้แล้วล่ะ เข้าไปในกอไผ่ แอนถ้าเข้าก่อนเก่าเต็มนี่เดินดานนี่นี่ มาหาซองบึงก่อน ว่าสิได้บ่ ว่าสิเห็นบ่บ่ได้เอาเสียบมานำแหมค่ะ ซองโอ้น่ะก็หน่อไม้ หลายคักหลายคักอากาศมันชุ่มฉ่ำ นะ อ้าว เบิ่งดูอ้า เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเห็ดดอกหนึ่งเห็นเห็ดดอกหนึ่งตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เห็นบ่เห็นบ่ อืมอืมแต่ว่าโอ้ยตายน้ำเกาะดอกใหญ่ใหญ่แหมเห็นบ่ เฮ็ดจังได๋จะเอาได้บ่นี่เอาอยู่บ่ล่ะ เห็นบ่น่ะค่ะเห็นบ่เห็นบ่ อ้าเห็นเห็ดหนึ่งดอกมันสิออกเป็นอยู่บ่ดอกหนึ่ง ข้างๆบ่มีบ่หึ ว้าย เสียมก็บ่ได้เอามา โอ้ย จะมาเบิ่งบัดสายเนาะ มันคือบ่มีหมู่มันเนาะ ฝุ่นหน่อไม้เมื่อวานก็ซับไปตั้งหลาย เอ้ามันบ่มีหมู่บ่ คือออกดอกเดียว โอ้ย คันดอกเดียวก็อยู่หั่นล่ะ เนาะ หรือว่าจังไดล่ะพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> ศิลปินเดียวแท้ คือบ่เป็นหมอลำหมู่ <laughs> คือเป็นศิลปินเดียวแท้คือบ่เป็นหมอลำหมู่เอ้านี่เมื่อวานไปสับตรงนี้ยังยังอยู่ค่ะยังเอาบ่เบิดอยู่ <coughs> เอ้า คือบ่ได้คือบ่ได้ล่ะคือบ่เห็นหมู่นำกันล่ะ เฮ็ดอีหยังล่ะ โอ้ย เอาหอดใส่ละเมื่อกี้ลืมละปลูกหญ้าก็หลายหลายค่ะนี่ คุณนะ ป่าดอกบัวกำลังขึ้น เขาเจ้าคนไกลๆมันก็ซื้อที่ติดไปเพิ่นก็เลย อ่าเป็นกระช่างลงไปปีไก่คู่เลี้ยงไปบ่ได้กินปลาจักตัวเขาเจ้าเอาไปเบิดแม่ค่ะ <coughs> แต่ยามันดอกเนาะเขาเจ้าอยากบ่มีเงินซื้อมั้งจะมาเอา แต่ยามันดอกคุณครูตั้งใจว่าอยากจะ <coughs> อ้าว อ้าวอ้าวแม่นบ่ล่ะนี่ แม่นเฮ็ดปวกบ่นี่ฮันเด้ นี่เด้นี่เด้เอาแม่นอยู่เด้นี่ซื้อมีดอกเดียวเนาะ นี่ก็หนึ่งดอก เห็นบ่นี่ก็หนึ่งดอกเอายางอ้อมโพดมันก่อนเด้อซะ มันก็เห็นดอกเดียวเนาะมันบ่ทันออกบ่ เอ้า หมอหลอกหมอลำก็บ่ได้เว้าแล้วเด้อลืมละอ้ามันบ่แม่นบ่นะมื้อนี้ หึหึหึ โอ้ย อ้อมโพดมันก่อนเด้อซั่นเด้อ เมื่อวานก็เก็บเห็ดอยู่เฮือนจนบ่ายสองบ่ายสามเลยค่ะล้างเห็ดเอ้าอันนั้นก็ศิลปินเดียวอีกล่ะ คือบ่เป็นหมอลำหมู อ้าวมันบ่ทันออกบ่ มันบ่ทันออกติคือเห็นดอกเดียว หึ นี่แม่นบ่นี่ โอ้ยบ่ชำนาญเสียดการปานใดเนาะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนซะ เออเห็นดอกเดียวคือกันค่ะได้สองดอกล่ะ ก็ยามันเอาไว้นี่ล่ะ นี่ดอก อ่า เห็นบ่ งามบ่งามบ่ซื้อกระเจ้ามาโอ้ยโอ้ย คัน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  ยุงยุงยุงถ้าอยากกันยุงก็บ่อยู่ โอ้ย หาเบิ่งเห็ดเด้อนี่บัดนี้โอ้ยหกหกหกของผู้มาปลูกไปนี่มะเขือมักหยังนี่กำลังเป็นดอกสิได้กินหมากอยู่บ่ปีกายนี่ เอาตะไคร้มาให้ยาย เห็ดบ่ออกติ เนาะ ให้มันหกขึ้นนี่ล่ะกล้วยก็เป็นปีเป็นหน่วย <laughs> โอ้ยแต่หัวแท้เขาเอาไปกินได้หรอบ่นี่หรือต้องขาจักหน่อยก่อน บ่หูจักเด้อ บ่เข้าใจว่าต้องเอาไปนำกันบ่นี่ กล้วยก็เป็นปีปีกล้วยซั่น มันเป็นดอกเรียบร้อยแล้วน้ำมือนี่ก็กำลังขึ้นค่ะ มะกรูดก็เป็นหน่วย <laughs> เป็นหน่วยไหม โอ้ย เอาหมอลำก็บ่จักฮอดไสแล้วล่ะบ่ได้เว้าต่อซ้ำเอาฟังเบิ่งบรรยากาศ ต้นหมอกต้นไม้คุณครูไปให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านเนาะหกนะคะหลาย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 เห็นบ่เห็นบ่อ่านกก็หลายหลายอืมเขาเจ้ามาเฮ็ดสวนทางพุ่นเขาเจ้าก็เฮ็ดแปลนแปลนใหม่ตะกี้เฮาก็แปลนด้วยกันให้มันไข่จักหน่อยจังสิมานี่อ่าให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านนะคะเบิ่งเอ้าอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปเบิ่งนี่ก่อน <coughs> เบิ่งน้ำซะก่อนเบิ่งน้ำซะก่อนลอดหัวไปผู้ลอดหัวค่ะตอนนี้ผู้ลอดหัว นี่น้ำไหลเด้บรรยากาศบ้านทุ่ง นี่มันก็ไหลมาร่วมกัน ลงข้างคลองฝั่งพี่ต้นไม้สวนคู่กับย่างหกเลยเพราะว่ามันล่มเนาะนี่นี่ดิมันก็สิมานี่แล้วก็พานไปเป็นคลองของคุณครูเห็นบ่ถนนก็อยู่เส้นนี้ที่คุณครูว่าถนนคุณครูแล้วก็สวนคุณครูมันก็อยู่จังซี่ปัญหามันก็แปลนอยู่ดอกค่ะโอเคเอาขอบคุณนะคะ ให้ดูบรรยากาศชมสวนชมทุ่งกับคุณครูค่ะ เสียงจิ้งหรีดเรไรบรรยากาศดีๆคิดฮอดบ้านฮอดช่องของแต่ละคนแต่ละท่านค่ะสวัสดีค่ะ